สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกัน ก่อนอื่นต้องขอแนะนำก่อนนะคะ ชื่อยายจ่อยยายจ่อยนะคะยายจ่อย ยายจ่อย เอฟ ซี ลุงพลค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาคุยกันเพราะ เอฟ ซี ลุงพลคนขี้เหงานะคะ คือดูคลิปค่ะดูคลิปทั้งวันแล้วก็มีความคิดที่ว่าอืม เราเหงาเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดเราก็ทำคลิปมาคุยกันถ้าหากว่าท่านใดนะคะมีความเหงามีความเอ่อ มีความเหงาแล้วก็มีความคิดที่ว่าเออมี มีเรื่องราวจะมาแบ่งปันกันนะคะ ก็คือเรา ก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะคะคลิปนี้ก็ทำเพื่อที่ว่าเรามีความเหงาแก้เหงาอะค่ะก็คืออยู่ต่างแดนนะคะอยู่ต่างประเทศแล้วก็ อืมมัน ว่างค่ะไม่มีอะไรทำแล้วก็สามีไม่ได้ให้ทำงานนะคะอยู่บ้านเป็นแม่บ้านปกติธรรมดานี่แหละค่ะก็คือ คิดถึงบ้านคิดถึงเมืองไทยแล้วก็อยากกลับบ้านคือหนึ่งปีเต็มๆที่ไม่ได้กลับบ้านนะคะก็คือกำหนดกลับจริงๆก็ อืมเดือนเมษาที่ผ่านมาแต่ว่ากลับไม่ได้ช่วงนั้นโควิดระบาดพอดีนะคะก็เลยไม่ได้กลับแล้วก็ยาวมาเลย คราวนี้ ก็คิดถึงหลานคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่ คิดถึงลูกนะคะก็คือ เราก็ทำคลิปมาคุยกันถ้าหากว่าใครเหงา แล้วก็มีโอกาสว่างๆก็แวะมาคุยกันนะคะ ก็คือ เราก็ เอฟ ซี ขี้เหงาคนหนึ่งอะ เอฟ ซี ลุงพลแต่ก็เหงาค่ะ เราก็เชื่อว่าเราเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะหลายๆท่านที่อยู่ต่างแดน เอฟ ซี ลุงพลก็คงจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันคืออยากกลับบ้านนะคะ คืออยากกลับเมืองไทยอยากไปหาลุงพลป้าแตนนะคะก็คือถ้าเป็นตัวเราถ้ามีโอกาสได้กลับไปเราก็จะกลับไปหาลุงพลป้าแตนเช่นเดียวกันค่ะคืออยากไปให้กำลังใจแกแล้วก็มันเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยแล้วก็เป็นแบบอย่าง สำหรับเราด้วยนะคะแกเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ คือแกมีพลังบวก แกทำอะไรก็คือ แกคิดในแง่บวกเสมอ นั่นคือ เอ่อ เป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ อยู่ต่างประเทศ อยู่คนเดียวห่างไกลพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็คือโทรกัน โทรหากันอะไรอย่างนี้ก็คือ แต่มันก็ไม่เหมือนเราไปอยู่ด้วยกันตรงนั้นนะคะ แต่ก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือ เราตัดสินใจที่จะมาอยู่ต่างแดนแล้ว เราจะมาอยู่ต่างประเทศแล้ว จริงๆแล้วยายจ่อย เป็นคนนครสวรรค์นะคะ แต่มีโอกาสได้แต่งงาน มีสามีอยู่ต่างประเทศก็คือสวิตเซอร์แลนด์ เอาไว้คลิปหน้าโอกาสหน้ายายจ่อยจะพาเที่ยวนะคะ จะพาไปเที่ยวสถานที่ที่ เอ่อ สวยๆงามๆ แต่ช่วงนี้อาจจะไม่ ไม่ ไม่มีอะไรที่สวยๆงามๆต้องหน้าร้อน ช่วงนี้ก็รอหิมะอย่างเดียวค่ะ อากาศหนาวแล้ว แล้วโควิดก็ระบาดนะคะ ก็คือ อืม เอ่อ เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องว่า ถ้าใครเหงาเข้ามาคุยกับยายจ่อยได้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ยายจ่อยคิดแล้วก็ทำเพราะ ดูคลิปลุงพลค่ะ ดูคลิปทุกช่องของ YouTube ก็คือติดตามทุกช่องนะคะ ยายจ่อยติดตามช่อง YouTube ที่ ที่อยู่บ้านลุงพลนะคะ คือติดตามทุกช่องทุก ทุกสถานการณ์นะคะ ก็คือดูทั้งวันนะคะ ดูทั้งวัน ก็คือมี มีอะไรก็คือดูแล้วเราก็ ซึมซับ ซึมซับในสิ่งที่ ที่ลุงพลแกทำนะคะ ลุงพลป้าแตนทำอะไรยังไงชีวิตเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงคือมันซึมซับ มาทำให้เราทำ ตอนนี้ยายจ่อยก็เริ่มทำนะคะ เริ่มทำ คือพัฒนาชุมชนของตัวเอง เราก็ทำเหมือนที่ลุงพลแกบอกนะคะ ก็คือแก แกบอกว่าการทำบุญหรือว่าทำอะไรก็คือเราทำเมื่อเราพร้อม เมื่อทำ เราทำเมื่อเราพร้อมนะคะ ก็คือเราพร้อมและเราก็ทำ แล้วเราก็พัฒนาไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเราก็ทำ เราจึงยายจ่อยจึงเริ่มนะคะ เริ่ม เริ่มที่ ที่จะทำในหมู่บ้านของเจ้าของ ในชุมชนของเจ้าของนั่นก็คือ ยายจ่อยก็ เอ่อ สั่ง สั่งของเครื่อง เครื่อง เครื่องของเด็กเล่นอะไรอย่างนี้ คือเห็นเพจของ เอ่อ ไม่ใช่เพจ ช่อง YouTube นะคะ ของไอกะอิ ไปทำสนามเด็กเล่นที่บ้านกกตูมนะคะ เอ่อ ยายจอยก็เลยมีความคิด มีความคิดที่ว่า อ่า อยากทำบ้างอะไรอย่างนี้ อยากช่วยเหลือโรงเรียนที่หมู่บ้านเจ้าของบ้าง เพราะว่าหลานอยู่ที่นั่นเยอะมาก ก็คือลูกหลานยายจอยก็คือ มาเรียนโรงเรียนนี้ยายจ่อยก็เลย มีความคิดแล้วก็ทำทำไปแล้วด้วยแล้วก็สั่งสั่งนะคะสั่งสั่ง เครื่องเล่นนะคะของ อ่า จากช่อง YouTube ไอกาอินะคะสั่งตรงไปที่บริษัทของเขาแล้วก็สามชิ้นเอาไปส่งเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูก็บอกว่าขอบคุณมากๆอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะแล้ว เราก็ไม่มีอะไรมากแค่ว่าเรา มาทำคลิปแรกเพื่อเพื่อว่าแนะนำตัว แนะนำตัวแล้วถ้าหากว่าท่านใด มีความสนใจหรือว่ามีมีความเหงาเหมือนยายจ่อยก็เข้ามาทักทายเข้ามาคุยกันได้นะคะเพราะว่ายายจ่อยคุยได้นะคะคุยได้ไม่มีอะไรกับใครนะคะหรือว่าถ้าใครอยู่ต่างแดนแล้วเกิดความเหงาแล้วมาเจอคลิปนี้ หรืออยู่ประเทศไทยหรืออยู่ประเทศใดๆก็ตามนะคะก็คือถ้ามาเจอคลิปยายจอยแล้วเข้ามาคุยกันนะคะเข้ามาทักทายช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยายจ่อยด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอแนะนำตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ลุงพลคนขี้เหงาค่ะสวัสดีค่ะ